สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบ้านพร้อมที่ดินหลังเล็กๆ ราคาเบาๆ มาฝากกันอีกแล้วครับ รหัสทรัพย์ P C R สองห้าห้าสี่ แปลงนี้อยู่ที่บ้านสีค้ำ ตำบลสีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ตัวที่ดินมีเนื้อที่ หนึ่ง งาน สี่สิบเก้า ตารางวา ขายในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทันที ตัวที่ดินติดถนน สอง ด้าน หน้ากว้างประมาณ สิบสอง เมตร ลึก สี่สิบสอง เมตร มีบ้าน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากมีบ้านหลังแรก อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้าน น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ ทำเลก็ถือว่าดีมาก ห่างถนนพหลโยธินแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ขับไปโรงพยาบาลแม่จันแค่ประมาณ เก้า กิโลเมตรเองครับ และจากตรงนี้ถึงสนามบินเชียงรายก็เพียง สามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น ใครกำลังมองหาบ้านหลังเล็กๆ ราคาจับต้องได้แบบนี้ โทรมาคุยกับผมได้เลยครับ Manop ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สามเจ็ดศูนย์หก หรือกดดูพิกัดได้ที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดแปลงสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนผมลงคลิปใหม่ๆ ครับผม